วันนี้นะคะพี่ไปรท์ชวนเอวามาร่วมสนุกนะคะกับเกม Squid Game
ว่าคนนี้ชนะเลย
เฮ้ย คุณจะไม่ให้แฟนผมชนะได้ไงนี่
วันนี้เอาเงินแสนกลับบ้าน
เอาจริงๆป่ะ
ไม่มีเตรียมนะใบไม่ได้
ถามแบงค์ยังว่าแล้วแบงค์จะว่าเงินแสนไม่เอา
ไม่เอา ให้คนอื่น
แล้วมาทำไม
ไม่อยากพูดมากเลยเดี๋ยวก็หาว่าปากดี
อ๋อ
หวังสูงไว้ก่อนแล้วกันด่าน5เลยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunflowava วันนี้นะคะพี่ไปรท์ชวนเอวามาร่วมสนุกนะคะกับเกม Squid Game ซึ่งแบบพี่เนมผู้จัดการพี่ไปรท์ก็คือไม่บอกอะไรเลยว่าแบบด่านจะเป็นยังไงจะโหดแค่ไหนบอกแค่ต้องเอาดวงมานะคะ ขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเลย พี่เป็ดก็มาที่นี่นะคะ พี่แจ็คแป๊บโฮก็อยู่ที่นี่ด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เบื้องหลังจะเป็นยังไงบ้างไปเอาอันนี้มาให้ทุกคนด้วยนะคะ เป็นโดนัทนะคะ 72 ให้ทีม SPD ด้วย ก็ทุกคนคะเป็นกำลังใจให้เอวาด้วยนะคะ เอวาขอแค่ไม่ตกรอบแรก ถ้าตกรอบแรกนะคะ เอวาจะบอกว่าเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ ข้างหลังคือใครไปนะคะ
อยากจะถ่ายคลิปกันนานแล้วแจ็คไปโพมันถามว่าเตรียมไหม
ไปไม่เล่นนะคะให้คน
อะไรนะ
เกมนี้เตรียมเปล่าว่าคนนี้ชนะเลย
เฮ้ย คุณจะไม่ให้แฟนผมชนะได้ไงนี่
ไม่น่าเชื่อนะครับ เกมที่เราทำมา มันจะแบบออกแนวเถื่อนๆสกปรกชั้นต่ำแต่ว่าคุณหนูมาเล่น
ไม่รู้เลยอ่ะคือตอนนี้ค่ะไม่รู้เลยว่าเกมจะเป็นยังไงมีอะไรบ้างอะคะ
เกมเราค่อนข้าง รุนแรงนิดนึงนะฮะคุณหนูพร้อมไหม
ไม่ใช่คุณหนูนะคะ พร้อมทุกอย่างอยู่แล้วแจ็คยอมแพ้ให้หนูนะสัญญาก่อนสัญญาก่อนว่ายอมแพ้
เดี๋ยวดูแลน้องเองนะ เต็มที่อ่ะสมมติว่าจะโดนยิงใช่ไหมกระโดดรับลูกปืนเลย
เป็นไงอ่ะบทดีไหมล่ะ
เดี๋ยวรอดูครับ เฮ้ยป้ายร่วง เป็นลางแล้ว
เป็นลางแล้วว่าจะนี่ใครอันนั้นเป็ด
ชอบไปบ้าครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวพัฒนามีไหม
เฮ้ยเป็นไงพัฒนาเดี๋ยวนี้ lucky in love มากแฟนน่ารักมากส่งข้อความไปไม่ตอบ DM ไปไม่ตอบ
งานยุ่งโทรมาตอนตี 5
ทำไมไม่ตอบอะโทรตอนตี 5
ก็โทรตอนตี 5เขาก็หลับดีครับใครเขาจะมาตอบ
ผมขอสัมภาษณ์พี่หน่อยครับ
ได้เลย
มาจากช่องแปดสยอง Channel มอโตพาซ่าครับผมอยากถามพี่ว่าพี่แบบวันเนี้ยเอาอะไรมาชนะแบบทุกคนอะไรเงี้ย
ไม่มีเอาความน่ารักมาชนะเอาความน่ารักมาชนะ
ชนะแล้วแหละพี่ชนะแล้วแหละเดี๋ยวผมต่อสะพานที่พี่เหยียบผมข้ามมานู่นเลย
เนี่ยสาวก็แท้งนี่
ได้พี่เดินไปได้เลย
ตามหลัง
แต่หนึ่งผมไม่สนใจแล้วผมเน้นเข้ารอบไม่เน้นเข้าร่วมอะไรอ่ะเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบเหมือนกัน
เดี๋ยวให้พี่เขาไปเปลี่ยนดูก่อนแล้วกันขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเรากินโดนัทเขานะครับผมว่าจะ
ได้ค่ะกินแล้วบอกด้วยนะอร่อยไหม
อากาศดีมากครับวันนี้หนาว
จริงเหรอหนาวต้องใส่เสื้อ
หนาวมาก หนาวจนเหงื่อออกเลย วันนี้เอาเงินแสนกลับบ้านไม่มีเตรียมนะ
ไม่บอกไม่ใบอะไรเลยรู้ป่ะถาม
ใบไม่ได้
แบงค์จะบ้างเงิน
ไม่เอา ให้คนอื่น ให้คนอื่น
เน้นเข้าร่วมไม่
เอาฮาแต่ไปดูคลิปเต็มนะลงก่อน คลิปเต็ม SPD
ใช่ค่ะเพราะเราจะลงหลังจากไปลงนะคะทุกคนมีทั้งหมด 5 ด่านนะคะ มารอดูว่าจะเป็นอะไรเพราะว่าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเองก็หวังว่าจะผ่านด่านแรกคือตอนเนี้ยเป้าหมายตอนเนี้ยพูดจริงนะคือขอให้ผ่านด่านแรกก็พอค่ะถ้าผ่านด่านแรกหนูว่าหนู happy แล้วนะหนู content แบบ satisfy นะคะ เพราะว่าไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่านี้ นี่พี่ Spirit Channel นะคะ
สวัสดีค่ะ ก็
ตัวจริง ขอบคุณค่ะ
ปลื้มมากค่ะตั้งแต่ตลก8ฉากแล้ว
ใจไหมคะ ตลกหกฉาก ตลกแปดฉาก
แล้วแบบทีมงานเขาก็ ย้ำนะว่าหนูไหวไหมเขาโหดมากเลยนะ
เออพี่เนมก็พูดแบบหนูไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรบ้างแต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด สู้
สู้ๆเราพยายามด้วยกัน
สู้
โอเค
fighting
ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ล้มไปก่อนเดี๋ยวพี่ support หนูจะยอมล้มเพื่อเธอคนเดียว
โอ้ ก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเล่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เอวาด้วยนะคะ ขอแค่ผ่านด่านแรกก็พอ พี่บี้เดอะสกานะคะสวัสดี
สวัสดีครับเอวาสวัสดีครับผมเพิ่งได้เจอตัวจริงน่ารัก่มากเลยครับ
นี่ค่ะใช เคยส่งไปจะขับกับพี่บี้แต่พี่บี้ไม่ตอบ
อืม โอ้ขอโทษครับนะครับมาได้เจอกันแล้วครับเดี๋ยวมาทำคลิปด้วยกันนะครับ
ตื่นเต้นมากอะดีใจมากที่เจอพี่บี้พี่บี้คือแบบเป็นยูทูบเบอร์คนแรกและประสบความสำเร็จแบบ
ครับ
มาก
ครับ
อยากขอคำแนะนำได้ไหมคะให้น้องๆที่ดูอยู่ไอพี่บี้ต้องเรียบร้อยขนาดนี้
ผมเขินเขิน <laughs> ทำตัวไม่ถูกสำหรับคนที่ทำใหม่ใช่ไหมความยากในการทำคือเริ่มไม่รู้ว่าจะทำอะไรอ่ะบางทีเราไม่รู้อะไรมันจะยากคนจะถามผมว่าเฮ้ยอยากเป็นยูทูบเบอร์แต่ไม่รู้จะทำยังไงดี
เออแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเลย
ลองง่ายๆก่อนลองมองหาว่าเราชอบดูคอนเทนต์แบบไหน
อืม
ข้อหนึ่งอาจจะลองทำแบบสไตล์นั้นที่เราดูหรือแบบ เรามี activity อะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกสนุก
อืม
ให้เราเอาสิ่งนั้นมาถ่ายทอด
แล้ววันนี้พี่บี้ว่าจะชนะไหมคะ
เพราะว่า น่าจะ
นี่ติดป้ายเลย
นะครับผม
เงินแสนต้องเป็นของพี่บี้พี่บี้ว่าหนูจะเข้ารอบถึงกี่รอบอะ
นะครับ เดี๋ยวผมดูแลเอง
อี
เดี๋ยวผมดูแล
มีคนดูแลเยอะมากค่ะตอนนี้
อะไรมาอุ้ยอย่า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 เนี่ยผมป้องกันให้ครับ
หนูจะรอดูพี่บี้สัญญาแล้วสัญญาสัญญา
ตัดไปในภาพวิ่งหนีก่อนอะไรวะ
พี่บี้ว่าจะไปถึงด่านที่เท่าไหร่
ผมเป็นคนที่มีโชคเรื่องอะไรอย่างนี้ครับผมว่าน่าจะที่หนึ่งเลย
อู้ ใครเชียร์ใครก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะสู้ๆค่ะพี่บี้ไป
ครับผม
Let's go วันนี้พี่ปื้มว่าจะชนะไหมคะคิดว่าจะไปถึงด่านที่เท่าไหร่คะ
ไม่อยากพูดมากเลยเดี๋ยวก็หาว่าปากดี
อ๋อ
<laughs> แต่มั่นใจครับมั่นใจค่อนข้างแบบว่าศึกษามาแล้วทั้งเกมแนว Battle Royale แล้วก็แนวแบบว่าแนวเอาชีวิตรอดทั้งหลายแหละฮะ
ใช่พี่ปื้มเล่นเกมเยอะค่ะเห็นชอบแบบรีวิวเกมอะไรแบบนี้
ใช่ ดูจากฉากแล้วเนี่ยน่าจะแบบมารุมมาตุ้มอยู่
ค่ะ โหดอยู่
น่าจะโหดอยู่ฮะ
นี่พี่เนมบอกหนูว่าโหดมากเลยพี่ปื้มว่าจะถึงด่านที่เท่าไหร่คะเต็มห้าด่าน
ผมหวังสูงไว้ก่อนแล้วกันด่าน5เลยอะ
หนูเอาด่านหนึ่งก็พอ
เดี๋ยวรอดูนะไอคนที่พูดอย่างเงี้ยมักจะอยู่รอดไปจนหลังๆส่วนไอคนที่ปากดีอย่างผมอย่างด่านแรกไปหมดแล้วชัวร์
จริงเหรอ ไปหมดเลยเหรอคะ
ชัวร์
งั้นเรามาดูกันนะคะว่าพี่ปื้มจะถึงที่เท่าไหร่แล้วเอวาจะถึงด่านที่เท่าไหร่หนูขอแค่ผ่านด่านแรกก็พอค่ะตอนนี้
รอดูครับผม
ได้ค่ะพี่ปื้มขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอวาต้องเติมพลังนะคะเพราะว่าเอวาเป็นคนที่น้ำตาลตกง่ายมากก็คือไปไหนก็ต้องมีน้ำแดงติดตัวตกรอบแรกก็ไม่เป็นไรนะคะเอวาโอเคค่ะเพราะว่าเรามาด้วยใจเนาะเรามาเพื่อสนุกอย่างที่บอกเรามาเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบนะคะได้มาก็ดีแล้วได้เพื่อนใหม่เพียบเลยค่ะดีมากเลย รู้สึกเหมือนมาทัศนศึกษาเลยค่ะทุกคนแบบมีเพื่อนได้มาเล่นกันอะไรแบบนี้ คนเยอะมากเป็นแบบ วันที่ยูทูบเบอร์ระดับประเทศอะ
คนหนูทายาทพันล้านจะมาเปิดบัญชีโชว์ มีอยู่2,000นะฮะทั้งเนื้อทั้งตัวมีใช้กสิกรนะดิเปิดมา10 ล้านอย่างเงี้ยกสิกร
ไม่ ให้ดูเลยให้ดูเลย
โอ้อันนี้เป็นแสนอ๋อนี่คือเงินจากการทำ
<laughs>
YouTube
ใช่ค่ะ
อยากให้นอนๆนะลองทำ YouTube นะมันได้เงินจริงนะ
ใช่ ล่าสุดก็ทำเหมาโชว์หวยก็คือได้ไอเดียมาจากไปปี
ไม่มีครับไอเดียของผมไม่มีครับผมมากอบชาวบ้านนะ
<laughs> แล้ววันนี้มาเล่นเป็นอะไรคะคุณไป
เป็น front man ครับผม
โอ้แล้วดูมีกระสุน
อันนี้กระสุนจริงนะหนักประมาณ500กว่ากิโลอยู่ที่
โอ้โหอันนี้เวอร์มาก500 กว่ากิโล
ไม่อยากให้เอวาเป็นลมเลยมากางร่มให้เพราะว่ามียูทูบเบอร์2ท่านนะฮะเป็นลมเรียบร้อยไปแล้วใช่
เป็นลมไปแล้ว ขอบคุณไปมากเลยนะที่ชวนเรามาขอบคุณค่ะทุกคนค่ะเราจะเริ่มแข่งกันแล้วจะบอกว่าตอนนี้นะเจ็บเท้าเพราะรองเท้าแบบมันรัดเกินไปหน่อยนะคะโอ้ยตื่นเต้นนะพี่เบน
ครับ
กลัวหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้ในชีวิตหนูไม่เคยร่วมแข่งเกมอะไรเลยยกเว้นหัวท้ายตายก่อนของ Workpoint นี่เห็นไหมคะตรงเท้าอ่ะมันบวมขึ้นมา ไม่งั้นเล่นไม่ได้ค่ะเจ็บ แต่เราสู้เราไม่ยอมแพ้ตอนนี้มีคนสละสิทธิ์แล้วนะคะ2 คนเพราะว่า มึนหัวเป็นลมแล้วก็อ้วกนะคะ เท่ากับเหลือคู่แข่ง 48 คนเอวาคือผู้อยู่รอดเอวาสู้มากเพื่อช่อง sunflowava เอวาเพราะเอวารู้ว่าทุกคนเชียร์เอวาอยู่ฝาก subscribe ให้ด้วยนะคะคนที่มาดูใหม่ เฮ้ยทุกคนเขาจะเริ่มกันแล้วตอนแรกอะไม่กลัวเลยนะตอนนี้กลัวแล้วพูดจริงๆตอนแรกหนูแบบโอ้สบายคุยกับทุกคนตื่นเต้นแล้วไม่ได้เป็นลมอันนี้ตื่นเต้นจริงหัวใจเต้นเร็วมากตอนนี้กลัวมากเลยอะตอนนี้ โอ้ยต้องทำอะไรบ้างก็ไม่รู้อะต้องใส่ GoPro ด้วยอะขออย่าทำของเขาแตกก็พอนะคะไม่เคยใส่ GoPro แบบนี้เลยในชีวิต บ๊ายบายค่ะเอวา ยินดีนะคะ มีหลุมอยู่ที่พื้นนะคะ เดี๋ยวพี่แจ๊คก็บอกว่าให้ไป step นี้เลยจะได้เช็คหลุมว่ามีหลุมหรือเปล่า
ใช่นี่เราไป step นี้เลยนะครับทุกคนไป step นี้เลย
แจ็คเลยนะแจ็ค
พี่เบอร์
คนแรกครับ
ปากดีไม่อยากดีคนแรกจริง
หวังสูงไว้ก่อนแล้วกันด่าน5เลยอะ
ปากดีไม่อยากดีคนแรกจริง
โอเคเราจะแข่งกันต่อครับแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับข้างหน้าของพวกคุณเห็นแล้วใช่ไหม มันมีหลุมเยอะมากก็ค่อยๆเดินกันนะครับด่านนี้เอา40คนนะครับมาพร้อม3 2 1เดินได้ SPD X C5 ใครไม่รอด ใครตกรอบมาครับ
ก็ตอนนี้เอวาตกรอบแรกนะคะ ก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้วเพื่อพระอาทิตย์ทุกดวงนะคะ อย่างที่เห็นเอวาพยายามมากนะ แต่อย่างน้อยยังดีนะคะ เราจะไม่บาดเจ็บอะไรอย่างงี้ คือแม่สอนมาว่าห้ามประมาท เอวาไม่ประมาทเลยเอวาเดินอย่างเงี้ย ทุกคนคือวิ่งเอวาแบบเดินทำดีที่สุดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปิดช่องแล้วแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เล่นต่อ มีผู้รอดชีวิตอีก35 คนก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าจะได้มาเล่นใหม่แล้วก็หวังว่าจะทำได้ดีกว่านี้ ที่ตกรอบนะคะ เพราะคือที่พื้นมันมีหลุม แล้วหนูกลัวหนูกลัวมากอะไรเงี้ยว่าจะตกหลุมก็เลยเดินช้ามากๆนะคะ คือเป็นคนช้าที่สุดนะจ๊ะ
คนสุดท้าย มีภาพยืนยันนะครับ
จริงเหรอ
อินเสิร์ตขึ้นครับ
เป็นคนก็เก่งแล้วปะไม่ได้เป็นคนแรกๆที่ตกอะเข้าใจปะคือหนูเป็นแบบคือจริงๆอะคนที่ตกรอบอะคือคนที่ตกหลุมใช่แต่เอวาไม่ได้ตกหลุมนะคะเอวาแค่ช้า ก็ใครที่ยังไม่ subscribe ช่องเอวานะคะ ที่มาดูตอนนี้ก็ฝาก subscribe ให้ด้วยนะ ใครที่มาจากแบบหลายๆช่องเพราะคลิปนี้น่าจะมีหลายช่องมากเลย ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าจริงๆกำลังคิดอยู่ว่าจะอยู่ถึง2 ทุ่มดีไหมแต่คงไม่ไหวนะคะ ก็อาจจะกลับก่อนนะคะ ขอบคุณไบรท์ขอบคุณแบงค์แบบทุกคนที่ชวนมาร่วมสนุกวันนี้ก็เอวาขอเดาแล้วกันนะ เอวาเดาว่า พี่แจ็คแปปโฮจะชนะ เพราะเขาแบบ crazy อะ มาดูกันนะคะ ไปรอดูในช่องไปนะ เพราะกว่าคลิปนี้จะ on ช่องไปก็ on ก่อนเลย ก็ทำได้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย I love you big much เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ